วัสดีครับวันนี้เราจะมาโปรโมทช่อง ก็เรียกว่าช่องอะไรอะ โท โทคาทัศน์นะครับผมนะถ้าอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วย วันนี้เราจะมาโปรโมทช่องนี้มากันนะครับผมนะซึ่งช่องนี้เนี่ยอยู่โรงเรียนเดียวกันกับผมเลย ชื่อว่า ศิรัทธรไทยสกุลทองหรือว่ารักกันเองตามชื่อเล่น นะครับผมนะเริ่มคลิปแรก เดี๋ยวจะพาไปดูสองคลิปก็คือคลิปสงครามโลกกันแหละ
เราสู้กันครับทุกคน เราจะอยู่รอดหรือไม่เราต้องมาดูกันนะครับ
โอ้โห เราเริ่มมาที่สงครามมาแล้ว
ทั้งสองต่อสู้กัน
คือนี่ปะทะกับใครเนี่ยโอ้โหนี่บาซาพลังมากเลยนะ
สองต่อสู้กัน
คือไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับผมนะถ้าใครชอบก็อย่าลืม
ไปครับ เริ่มกันแล้ว
กด ไลค์ด้วยนะครับผมนะอย่าไปกด don't like เดี๋ยวเขาด่า อย่าไปกด don't like นะครับจำไว้อย่าไปกด don't like
ระเบิดพางตัว
เพราะว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่า โอ้โห <laughs> ขำ ว่ะ ไปคลิปหนึ่งนะครับผมนะ คลิปนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละสงครามโลกสงครามโลกและป่านนี้จะตายอันนี้อู้มีคนกดไลค์เยอะมีคนกดไลค์หนึ่งคนเอง และไปดูอันนี้ก่อนนะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับผม อุ้ม
ทั้งสองตายอย่างสงบเยือกเย็น ดังผีตายโหง
<laughs> ยังครับผมยังไม่ตายยังไม่ตาย นี่ทันจิโร่ปะทะกิยูเหรอเนี่ยอืม ย่าเออ <laughs> อ้าพระเจ้า เออ เออ ยิงแสงเลเซอร์หยุดก่อนนะครับผม มีผู้ติดตามประมาณยี่สิบสองคนนะครับผมนะโอ้โหน้อยกว่าผมอีก แทนที่จะเยอะกว่าผม เกี่ยวกับ มันเกิดมาทำไมพูดโดยคณะ เอะ พูดโดยคณะเอะ ผู้ติดตามน้อยมากถ้าผมอีก เพลงลิงก์เพลงไททัน แล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปตุยนุ้ยตกปลา และก็คลิปสมา แนะนำสมาชิกใหม่นะคะผมนะจะมีสองคลิปด้วยกันที่
น้องๆทุกคนด้วยนะครับผม
ตุยนุ้ยอันนี้ตุยนุ้ยฉบับ แจกความรักมาให้ทุกคน แล้วจะมีอีกอันนึงก็คือเกม Roblox ซึ่งเกม Roblox เนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่ยอดนิยมมากโอ้โห ทำไมเขาขึ้นอยู่บนฟ้าเนี่ยอ๋อลืมไปผม ดูคลิปนี้มาตั้งนาน และคลิปนี้ผมเฮฮามาตั้งนานมากเลย
เอาละครับวันนี้เราก็จะมาดู
คลิป น้องตกเก้าอี้แล้วก็มันจะมี
เล่นสวนสนุก อ่ะผู้เล่นก็จะมีสองคนนี้นะครับ
รักนะครับผมนะเดี๋ยวรอคืออยู่ อันนี้น้องอันนี้ครับ แล้วก็นี่คือรักเพื่อนผมเอง ดูโรงเรียนในการนี้ครับจำไว้จำไว้เลยครับย้ำคุณกดติดตามด้วยนะครับผมนะและช่องนี้จะควรกด subscribe ไว้นะครับ แล้วก็ควรกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะ สวัสดีนะครับผมนะลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย จุ๊บ